มื้อนี้เราก็มาเฮ็ดต้มพะโล้เด้อค่ะ อันดับแรกเราได้ขาหมูมาเด้อค่ะ เราก็มาย่างใส่ไฟเด้อค่ะ เพื่อให้ขนมันไหม้เบิดเด้อค่ะ ย่างใส่ไฟจนเหลืองนะคะ ให้ขนหรือเล็บของหมูนะคะ แกะออกได้ง่ายนำเด้อค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำขาหมูที่เราย่างนะคะ ไปล้างใส่ชามใส่หยังไว้นะคะ แกะตีนหมูออกนะคะ เล็บมันน่ะค่ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมเครื่องต้มพะโล้นะคะ จะมีน้ำตาลนะคะ มีเครื่องพะโล้นะคะ ใส่ในหม้อนะคะ น้ำปลา แล้วเรานำไปคั่วไฟนะคะ คั่วจนน้ำตาลให้มันไหม้เด้อค่ะ เป็นหยังคือคั่วให้ไหม้ เพราะเราอยากได้สีของพะโล้นะคะ จากน้ำตาล เราสิบ่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ ใส่ในหม้อ เราเอาสีของน้ำตาลแทนนะคะ คั่วจนไหม้เลยเด้อค่ะ มันจะบ่ขมเด้อค่ะ พอมันไหม้แล้วนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ มันก็สิได้สีของพะโล้นะคะ สีออกน้ำตาลไหม้นะคะ แต่บ่มีรสชาติขมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสปรุงหยังให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เอาขาหมูลงไป เครื่องปรุงรสก็บ่มีหยังค่ะ มีเกลือน้ำปลาซะก่อนเด้อค่ะ ใส่ต้มขาหมูจนเปื่อยค่ะ ใส่ขาหมูลงไปนะคะ ก็ต้มขาหมูจนเปื่อยนะคะ เปื่อยแล้วเราก็มาจั่งซิมเบิ่งว่ามันจางหรือมันเค็มค่ะ แล้วเราจั่งปรุงรสเพิ่มตามที่เราต้องการนะคะ ถือว่าเป็นอันเสร็จนะคะ ต้มพะโล้สูตรโบราณจ้า